เช้าแล้วยังอยู่บน ที่นอน เงียบๆคนเดียวและไม่อยากตื่นขึ้นพบ ใคร เพราะว่าใจก็ยัง เสียดาย ที่ฝันดีๆกำลังจะจบและหายไป
เพราะไม่เคยอยู่ใน สายตา ไม่ว่าเวลาจะนานจะผ่านสักเท่าไร ทุกค่ำคืนต้องทน เหงา ใจ ไม่รู้จริงๆทำไมทำไมต้องรักเธอ
ภาพที่ฉันไม่เป็นหนึ่งคนที่เธอรักจึงเป็นอะไรที่ประทับใจ อยากซึมซับมันนานและเก็บไว้ ไม่ให้มันผ่านไป
อยากหลับตาอยู่อย่างนั้นทำอยู่อย่างนั้นฝันถึงเธอเรื่อยไป เพราะความจริงไม่มีทางใด อยากหลับตาอยู่อย่างนั้นทำอยู่อย่างนั้นฝันถึงเธอเรื่อยไป เพราะความจริงไม่มีทางใด ทำให้เราได้รักกันโอ้ ทำได้แค่นั้นทำได้แค่นี้ ทำได้เพียงแค่ฝันต้องหลอกตัวเองฝันไปวันวัน ไม่มีทางที่ฝันมันเป็นจริง
อยากหลับตาอยู่อย่างนั้นทำอยู่อย่างนั้นฝันถึงเธอเรื่อยไป เพราะว่าความจริงไม่มีทางใด ทำให้เราได้รักกันโอ้ทำได้แค่นั้นทำได้แค่นี้ ทำได้เพียงแค่ฝันต้องหลอกตัวเองฝันไปวันวันโอ้ ไม่มีทางที่ฝันมันจะเป็นจริง
โอ้โห
ไม่น่าเชื่อว่ะ
พีคยิ่งกว่าภัทรศยาซะอีกบอกเลย
พีคมากค่ะขนลุกเลย
ไม่
พี่เขามาที่รายการนี้ได้อะ
ฉันใจสั่นอ่ะ
ใช่ป้า ใจเย็นป้าป้าป้าโอ้โหแล้วนี่
เชิญเขามาได้ยังไงวะไม่เคยเห็นเขาทำอะไรแบบนี้
ใช่
ผมว่าอายุน่าจะเยอะกว่าผม